ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตกล้าที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดและกระบวนการผลิตจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นการเกษตรแบบผสมผสานของนายธนงจันทิมาหมอดินและปราชญ์เกษตรสปก.ในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลดู่คงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านถือเป็นหนึ่งในเกษตรกรตัวอย่างที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินของสปก.โดยการส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าการทำเกษตรที่อยู่บนพื้นฐานความพอเพียงนำหลักการเกษตรอินทรีย์มาประยุกต์ใช้คือแนวทางที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริง
ครั้งแรกนะครับเป็นหมอดินก็เลยไปดูงานมาฮู้ว่าการทำเกษตรเชิงเดียวนี่มันมันบ่ดีบ่ยั่งยืนก็เลยไปหันเปิ้นหลายที่เปิ้น ทำอยู่ยะอยู่ก็เลยมาเลียนแบบก็ทำแบบผสมผสานก็หยุดปลูกพืชเชิงเดียวนะครับหยุดทั้งสารเคมีทั้งอย่างมาเริ่มปลูกไม้ยืนต้นไม้อย่างต่างๆหลายๆอย่างก็ทำมาเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆตอนนี้กับผมก็ คิดว่าสบายครับ ครับสบายเพราะว่า ก็ทำ เกษตรพอเพียงเต็มเต็มรูปแบบ ทุกวันนี้ ก็เป็นที่ มีความภูมิใจที่ผมได้รับความรู้จาก ส่วนต่างๆที่ราชการต่างๆที่ส่งผมไป อบรมดูงานอย่างต่างๆปีหลายๆครั้งนะครับก็มาทำ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและพื้นที่เกษตรกรรมให้ก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืนนั้นต้องอาศัยการประสานความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่สปก.มุ่งมั่นจริงจังและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเสมอมา สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม